เช็คตาแปด
อย่าให้อ้ำลง
เออ บ่ได้แก้หมากเขาเป็นที่ไหนเจ้าไปเบิ่งคลิปเด้อกันเนี่ย
เอออ้ำลง อืม
เดี๋ยวข่อยเขาไปปราบเองพ่อใหญ่เดี๋ยวข่อยเขาไปปราบเอง
อ่าอ่า เออเออเอา
เป็นแบบเติมนี่แหละ
เอา
อยู่บ่ได้ปะพ่อใหญ่อ่ะ
เห็นไหม
อืมบ่ได้บ่ได้
มานี่มาเมื่อดีเจ้
จำได้ไหมหมากนี้จำได้ไหม
มาเมื่อดีเนาะ
จำได้ไหมจำได้ไหมเนี่ยนะ
อืม
ไปห้อง
ไม่จำได้ไหมจำได้ไหม
ไป ไปได้ไหม
ต่ออีกแล้วเออจำได้
จำได้ไหม
จำได้ยัง
ไหมจำได้ไหม
ได้ยัง
ยังจำได้ยัง
อ่าจำได้ยัง
จำได้ยังครับ
อืม
ขังไว้เป็นยังไง
ขังไว้
อย่าให้เดินเนี่ย
อย่าเดิน
ล็อกตัวนี้ไว้นี่
ล็อกเออล็อกไปห้อง
มันงามกว่านะเราจะออกให้เลย
สอบแล้วนะ
เปิดไปห้องเขาก็
โอ้โห
เออ
มาไม่ได้อยู่น่ะ
เขามุมบ่
ปึ๊บปึ๊บ เขามุมบ่
เขามุมเจ้ามีตัวนี้นางอีกตัวหนึ่ง
แม่รู้ปึ๊บ
เขาก็มีตัวยางอีกสามตัว
เออ
เดินเลย
เออ
เดินขึ้นมานี่แหละ
เออให้กินละ ให้กินแล้วบ่ ให้กิน
เจ้าต้องสังเวยเขาเสียหนึ่ง
ให้กิน เขาเขากินบ่
เออ
โอ้โห
เออเออเออ
ยัง ลุงกินผมยังไม่ได้กินเลยน่ะผมยังไม่ถึงฮอตเลย
เออเขาบ่เห็นเข้าตาตรงเข้าตาแปดไปเลยอย่างนั้นน่ะ
ยังไม่ถึงฮอต
ข้ามไม่ได้อยู่แล้ว
มันยังไม่ถึงฮอตเลยเนี่ย
โอ้น้ำมันเต็มถังได้เนี่ยยาย
เห็นบ่อ๋อ
เออน้ำมันเขาเต็มถังได้เนี่ย
ขามบ่ได้ขามบ่ได้
ถามอะไรเออมึง
มันข้ามไม่ได้น่ะเอาแลนจังสี่เบิดมือตัวนี้มันตายเบิดเนี่ย
ขามบ่ได้แล้วขามบ่ได้
อืม
เอาเลียนเลย
วิ่งเลยสายแปดอ่ะ
เออวิ่ง
สุดสายเลย
วิ่งสุดสาย
โอ้
เดี๋ยวเขา
ตลอดอ่ะ
วิ่งสุดสายตลอด
ไม่ต้องไปจับเกมไม่ต้องไปจับเกม
บ่ต้องไปจับใส่เราขามบ่ได้อยู่แล้ว
เราจะหมดตายางหมดละ
บ่ต้องหนีตัวนั้นน่ะ
ได้ตาเดียวแล้วนะ
เราเดินหมดแล้วบ่ต้องเขา
บอเดี๋ยวเราไปพูดกับพี่
เข้าก็ได้
เข้าว่าเข้าว่า
สวัสดีว่ะ
เขาบ่เขาจะได้กินขึ้นเนาะ
เอา
เข้าเขาก็ไปวิ่งเดินนี่
ฮะ
เอามันไม่มีตายาง
เขาวิจารณ์สิ
เขากินเขาก็เดินตัวนี้เข้าฮอตเนี่ยไม่มี
เขา
เจ้าแพ้
อะไร เนี่ยเขาก็เดินเข้าฮอต
เขาฮอดกระจบหรอ
เออเขาก็กิน
กินผมกินนะ
กินก็กินเขา
กิน
โอ้ยแผลตามไม่ตาม
โอ้
ตาม
ยแพ้อีกคือเขาอ่ะ
คือบ่ดีแล้ว
เกลียดข้างนอกว่า
เออ
โอ้มันจะทุบทุบทุบสถิติข่อยตัวนี้
เออ
ไปเฮา ไป
โอ้โห
หลายโพดหลายโพด้
โอ
ถ้ามึงในซิปนะทุบสถิติ
เอาดีๆดู
เดิน
กูเลย
เอาดีๆเนาะ
ตามไปยัง เดิน
เออกดดันเอา
เอา
เอา
ปล่อยกดดันนะเอา
กดดันเอา
เจ้าบ่ปาก
เอาครู
โอ้
ซื่อ
ครูเขาเปลี่ยนลูกครู
โอ้
เออ
ครู
โอ้โอ้โอ้
ครู ครูเขาเนี่ย
เอาเนี่ย
ปูนปูน
ยาง
โอ้
อ่ะปูนปูนอ่ะ
ยังจำได้บ่เนี่ย
เออครูเอา
ปูนปูนอ่ะ
เขาก็
โอ้
ครู
ยางมา
โอ้โอ้
เอา
จำได้บ่ยาย
ต่อทิ้ง
จำต่อ
เอา
เออเราย่างไงย่างตาออก
อ่
เอา
ตา
า
ล้นไปหมดแล้วแพ้หลาย
นี่จำได้บ่
เอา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 
ปานเนี่ย
จำได้บ่
ครูเขาได้ไหมใหญ่เขาครู
เฮ้ยลืมไปตัวนี้
เนี่ยปล่อยว่าแล้วต่อทิ้ง
เนี่ย ยายจำได้บ่ตัวเนี่ยเขาเปิดตัวไหนจำได้บ่นั่น
จำได้ เออเนี่ย
อ่า
เปิดตัวเดิม
เขาเปิดตัวด้วย
เจ้ามาแทรกเขาก็ไปพี่
เออ
เออเห็นป่ะ
เจ้าต่อตัวพี่เขาก็ไปพี่
อย่า เอออย่าไปต่อ
เห็นป่ะ
จำบ่ได้บ่ตาก้อนน่ะ
เองอย่าไปต่อเองเออต้องไปต่อ
ออกมา
เออเจ้าต้องเปิดทั้งพุ่น
มันต้องไปต่อเออ
เปิดทั้งพุ่นเอ
เออเขาก็แทรก
อ
อ่า
ไป
อ่า
เออเขาก็
เขาก็เขา
อย่า
แทรก
กินนี่
อย่าอย่าอย่า
อย่าอย่า
เออเหมือน
ไปเขาวัด
ครู
เดิมเหมือนตา
ตาเก้าน่ะเออ
ครู
ก่อนเนี่ย
เหมือนเดิมแหละ
ครู
เอาฮอต
ต้องมา
ครู
ฮอต
จ้างอ่ะ
เลยครูเลย
เหมือนตาที่แล้วเข้าตาตรงเนี่ยแหละแกเข้าฮอตไม่ได้เลย
ฮอตเออ
ปล่อยสองเลย
กูเลย
ปล่อย
ไปวะ
ปล่อยสองก็เอา
สอง
ปล่อยสองเขาปล่อยสอง
ปล่อยสอง
ปล่อยสองก็กิน
อยู่แล้ว
ปล่อยสองเก่า
เออปล่อยสองก็เอา
ปล่อยเลยปล่อยเลยข้ามไม่ได้
สองเก่า
เออปล่อยสองก็เอา
เอา
เอาเอา
เก่า
เอา
เอาเอาเลย
เลย
เอา
เอาเลย
เอาดิ
สองเก่
เอาเลย
กูกู
า
ต้องเสียงแล้ว
กูเลยเออ
ตึ๊บตึ๊บสองเก่า
เอ อ
ใช่ไหม
เอา
อืม
อ่า
เออเออ
เอาไงเอาไงเอาไงต่อ
ไม่มีตัวอย่าง
เข้าไม่ได้จับ
ไป
เออ
กิน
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 จะยางไหน
อ่า
กินฟรี
ไปเอา
มาเยอะกว่า
เดี๋ยวเอา
จับเลยจับดากอ่ะเราไม่มีตัวอย่างแล้ว
เอากินวะเออ
ปึ๊บไปเฮ้า
เข้ามุม
โอ้ย
เออ
ปึ๊บ
เออ
ปึ๊บ
เอา
จะกินฟรีนี่ก่อนเลยนี่
ไปได้ไปได้
ลากฮอตมานี่สอง
อืม
ไปได้ เอาวะ
อ่า
เอา
เอาวะ
อ่าเอาวะเอาวะ
จับจับนี่ก่อน
เอาวะเอาวะ
เราก็อยากไปนั่นก่อนไปตานี้
เอาวะ
เอาวะ
ไล่กินก่อนแล้วค่อยไปตา
เอาวะ
กิน
นั้น
อ่าเรามาล็อก
แล้วจับมัน
ตาแปด
จนได้
เข้ามุม
เอา
เข้ามุม
เข้ามุม
เข้ามุมเข้ามุม
เข้ามุม
อ่า
เออไม่มีตาอย่าง
ตาเดินแล้วนี่ สามสอง
นี่กับไม่จับตานี่เลย
ก็มาจับตานี้ก่อน
นี่จับตาปีไหม
โอ้มีฟรีไว้มีฟรีไว้
เอ้ ยเอ้ยเอ้ยครูเขาครูเขาอย่าเขาคิดครู
งานจับตาสุดท้ายพ่อเดินมา
อ่า
ปึ๊บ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 เราจับ
เสมอว่ามา
นั่นละเออ
นี่เสมอ
ดี
เออ
กิน
จับนี่
อ่า
ไม่มีตา
ไป
เอาไง
อย่างเลย
นี่
ต่อเออ
กิน
กิน
เอา
เอา
แพ้เขาอีก
อ่า
เอา
อ่า
แพ้เขาอีก
เอาเออ
เดินสุดท้ายอ่ะ
เออเออ
แพ้เขาอีกขามเลียนมาได้แพ้อีก
เออ
นี่คือแก้วตัวมัน
เออ เออ
โอ้ แพ้อีกแล้ว
แก้วตกอะไร
เอาเอา
นี่ใจเอ็ก
แก้วตาย
เอาเอาเอ็กเอ็ก
ใจเอ็ก
สิบตา
เออนวดนวดนวด
โอ้แซงกูทีที่ไม่ละกู
นวดนวดนวด
มึงอีกโดนเนาะพี่เสีย
ลืม ลืมเบิ้งลืมเบิ้งลืม
โดน
ไปหัด
เบิ้ง
นี่นี่
บอกให้ไปเบิ้งคลิปมาเบิ้งคลิปมา
เออ
เอาสามเหลี่ยมหน่อย
มือนี้ตั้งตลอดไปมึงคลิปมัน
เอาสามเหลี่ยมสามเหลี่ยม
สามเหลี่ยมเด้อ
เออเอาสามเหลี่ยมมา
สามเหลี่ยม
จับสามเหลี่ยมมา
มันเป็นแนวใดมันหน่อยเก้าตา
ไป
เออ
สิบตาเนี่ย
ไป
จับสามเหลี่ยมมาเออ
ไป
ฝั่งเนี้ยแพ้ทางสามเหลี่ยม
เออ
เออจัดได้ดีๆ
ไปไปไป
โอ้เกลียดเขาเนี่ยเนาะ
อ่า
จำไม่ได้บ่เอาต่ออีก
เกลียดครับ
เอ้ยเอา
ต่ออีก
เกลียดครับก็
เอา
เขา
หมา
เขาไปกิน
เอา
เฮ่เฮ่หางขาอีกด้วยน่ะ
บ่เขาไปกิน
เออ
จำไม่ได้บ่เขาก็ไปเขาฮอดอีก
เขาเข้าไปฮอต
เสยเสยมาปาก
อ่าแล้วเจ้าก็ต่อตัวนั้นอีก
เออ
ต่อตัวนี้
อ่า
เห็นว่า
เออ
เออ
อ่า
มาเดิมห้อง
เดินเพลินนะโดนสามนะ
ไปห้อง
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีก
อืม
ไป
มัดตัวอย่าง
แล้ว
ไปอีก
มัน
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
เขาเข้าวัดเลยวันนี้
ไปอีก
กระโดดโฮมอีกแล้ว
อ่า
เขามุม
สมมติมันยัง
โอ้
เข้า
อ่
ย
มุมมือ
า
อ้าวมันมีตัวอย่าง
ผมมีตายางเขามุม
มันมีอะไรยัง
แล้วเขาก็เบิดโดดร่มเนี่ยเขาไปเขาฮอตตากรจำบ่ได้บ่
เออ
อ่า
เออ
อ่า อีกโดนก็ที่เขาฮอต
เอา
เราก็ไปเซ็นเข้าเขาตาตุ่ม
อืม
เขา
คือเก่านะ
เขากินเลย
เขากิน
เอ
อ่า
นั่น
อที่
ดอก
มานี่
แม่เว้
นี่แหละ
นั่น
ย
ตากรแล้วบอกกล้าตากรแล้ว
เรื่องมึงตัวมัน
ตากวนน่ะจะบ่กล้าเขาสมมติจะแพ้
บอกกล้าหรอก เออ
เขากล้าเขา
เออ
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 เรื่องมึงเรื่องมึง
นี่ก่อนตาหนึ่ง
โอ้ถ้าชนะตานี้เก่งเลยนะเนี่ย เออ โอ้
กินเฮ้
กินเอา
ไอ้กินแล้วบัดนี้
ยให้บ่
เออ
เออ
สองแล้วสองแล้ว
อืม
หนี หนีก็หนี เขากิน
อุดผู้ใหญ่อุด
กินสองรถ
อุด
อุดเลยบ่
อุดอุด
อุดก็อุดกินฟรีเอออุดกินฟรี
เอากินเอากินเลย
อุดอุด
อุดไม่เข้าเลย
อุดอุดอุด
เข้าไป
ไม่มีโอไม่ไม่เข้าไม่เข้า
เออ
ตัวนี้
เอ้ย
เมื่อกี้ก็ประขาฮอตจะโดนนั่นเนาะโอ้ยพ่อใหญ่นี่
เออ
ตัวนี้
วัฒนาจังเถื่อหรอก
แน่
อ่า
เออ
แน่เห็นบ่บาทนี่
แน่น
เอาจนได้
เอาจนได้เนี่ย
เขาจนได้ว่าเนี่ยบ่ขาเขาจะแลก
เนี่ยโจมยี่เลีย
โอ้
เอามา
ขาฮอตตั้งแต่แรก
โจมเอา
เออขาจะแลกขาโต
แกขาฮอตตั้งแต่
ไปแล้วเอาไปอีก
เอาเอาพลิกพลิก
ย่างให้กินแล้วสนะ
พลิก
หนี
ยังดีได้เสมอว่ะ
เออ
โอ้ตายแล้ว
กินพี่อีกมืดละบาท
ทีนี้อ่ะ
ตายเอาตายแล้วกินอีก
โอ
เสมอ
้
โอ้
ย
ย
โอ้ได้เสมอว่าหมากนี่วะ
ได้เสมอได้เสมอ
อ่า
เสมอเสมอโอ้
โอ้ยแกบ่ตกแกบ่ตก
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
เอาได้แล้วอีกตาห
โอ้ย
ขาฮอตเขาไป
นึงไง
เฮ้ยมาได้กับบ่ตก
เด้อตีมาแล้วเสมอแล้วตีมาแล้ว
ตก
เออ
เอา
ใกล้ขึ้นแล้วไง
เขาไปเบิ่งคลิปมาแก่
เออเอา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 
ยังกินก่อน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 
เออ
อ่าไปเฮา
หาการกินก่อน
โอ้ย
จะลืมกินแล้ว
ใจเย็นขาขาว
โอ้ย
เออ
รวยไม่กินผมหรอกเท่านี้
ไป
เออ
ปวดขาเลยนะ
ไป
มือผมไปเนี่ย
บ่ออกเลยตาดีมากนี่ปกติต้อง
ไป
บกล้ามาแล้วห
มาจ่ออยู่นี่เออ
ไปเฮา
ลอนไปเลยมาเนี่ย
ลา
สุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้เลย
ลาเจ๋งเขาจะเข้าฮัดเนาะ
ตานีชนะบ่ไง
ชนะชนะ
อีกสองนาทีเนี่ย
อืมชนะชนะชนะ เริ่มไปไป
เขากินทำไม
ชนะแล้วตาเนี่ยชนะแล้วชนะเห็นเห็น
เขากินบ่ เฮ้ยอยากกินเนาะ
ชนะเห็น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 
ตรงแม่มองนี่เนี่ย
กินบ่
เห็นเห็น
เอาแม่เอาเอาแม่ไปใหญ่เอาแม่เอาเอาแม่เอาแม่เอาเอากดดันครับเอา
ก็เอาสามอีกแล้วอ่ะ
จึ๊บจึ๊บ
โอ้ยทั้งพี่ทั้งพี่
สามกับสาม
เอ้ย
สามกับสาม
โอ้ย
สามกับสาม
ไม่มีตัวอย่างโอ้
ตัวยางเอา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 
สามกับสาม
เอาเอาเสร็จก็ก่อนเอา
แม่นบ่
ไปนี้
เอา
โอ้ยเอาเอาเอา
ไปนี้อย่าไปซีเรียส
เออ
เอออย่าไปซีเรียสไปนี้
เอาเอาเข้ามาไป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 
เฝ้าเฝ้าเฝ้าไปนี้
เฝ้า เฝ้าไงเฝ้า
เฝ้า
ไปไปไปเร็ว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 
เร็วดู
เฝ้าไปเร็วเร็วไปนี้
โอ้
เอออุ่นใจสนะ
อุ่นใจ
ไปนี้
นึกว่าเขาตาตรงจับกินเรียบร้อย
ไปนี้
เสมออีกคือเขามาแก่มาตกแก่มาตก
บ่ชนะ
เดี๋ยว
อ่า
เออเดี๋ยว
ยังดีเสมอ
เดี๋ยว
ไป ไป
ขาฮอต
เสมออีกแล้ว
ขาฮอต
ขาวัด
โอ
ขาไหนวะ
้ เสมอเสมอตั้งไหม
เอาแก่มาตกแก่ได้กับมาตก
ขา
ขาก้อนแม่ไงขาก้อนแม่
จะไปขาจะไปขา ไม่ใช่เสมอ
เออเสมอตั้งไหมที่ล่ะเสียเวลาได้อีกตาหนึ่ง
เออ
เสมออย่างแท้ก็เสมอ
เออเขาเดินสุดอย่างเดียวทำอย่างก็ไม่ได้หรอกเลย
ทำไมทำไมพ่อใหญ่ทำไม
ตั้งไหม
ทำไม
โอ้
เออ
ย
เสมออีกแล้ว
เสมอสองแล้วเสมอสองแล้วเออเอาเอาไปชนะ
ยังว่าชนะอีกเอา เอาเหลือสองนาทีไงตานี่ต้องชนะอ่ะ
แก่บ่ตกนี่แก่บ่ตกนี่เนี่ย
เออ เอาเอา
หมดเวลาแล้ว
บ่ทันชนะเนี่ย
พี่อ๋อยเขาหน่อยดี
เออ
ไม่เอาไม่อ่อยไม่อ่อยไม่อ่อยให้เราไปแก้หมาก
งั้นไม่ได้ลุกนะ นั่งยันห้าโมงเย็นเลยนะ
เขาจะร้องไห้แล้วเนี่ย
ให้ให้เราไปแก้หมาก
แก
ไป
เออ
ไม่ชนะแกไม่เลิกนะ
เขาจะร้องไห้
เออย่านแล้ว
ไม่เลิก
แล้วนะ
ไม่มีเลิกเข้ากิน
อืม
เออ
ไม่มีเลิกอะ
เออ หมากดูดันแล้ว
ไม่มีเลิก
เอาเข่าฮอตเข่าฮอตเออเข่าฮอต
ไม่ให้กินเข้าฮอต
เออ
เอาแม่
เออ
แล้วเขาง่ายใช่ไหม
เออ
เข้าไงอ่ะ
เขาง่ายทำไม
เออ
เอ้
เออ
ยเข้าแล้วเข้าแล้ว
เอา
เอา
มีรุ่นแล้วมีรุ่นแล้ว
ว่าอย่าไปซีเรียส
เอา
เข้าไปเข้าไป
เข้าฮอต
เอา
เอายาที่เรียนแล้ว
เอา
อย่าซีเรียส
เออ เออให้เข้าไปรถให้กินรถให้
เอา
ให้ให้กิน
กินรถเข้าฮอตเข้าฮอต
เอาฮอตนะ
เออเข้าฮอตรถ
เออเออเออ
เอา
เกียร์เราเนี่ยเกียร์เราเนี่ยมาเลิกเนี่ยไม่ได้เลิกเนี่ยน่ะ
อย่างโอ้โหอย่างครับอย่างฮอตมานี่อย่างฮอตมานี่
ไม่นี่เขาเขาจะกิน
เออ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 
เออให้เขากินไปให้เขากินไป
เออขาทิมดิ
เออให้เขากินไป
ได้จับนี่นะ
ขาทิมดิเออ
น่ะ
เออ
น่า
น่า
เออชนะเราละ
ไม่มีตาหนาจับกินรถจะตัวน่ะเออ
เออ เออ
โอ้ย
จับกินอีก
เอาเอาเออไม่
โอ้ยอย่าซีเรียส
โอ้
ซีเรียสเออ
เฮ้
ย
ยพี่ตาหนึ่ง
หม
ซีเ
โอ้ยอย่าซีเรียส
แตกแล้ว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 
ชนะแล้ว
อย่าไปซีเรียสอย่าไปซีเรียส
เอา เอา
ตีแจกแบบสิบหนึ่งไหมล่ะ
เอาแม่เอาแม่
อย่าไปซีเรียส
เออเอาแตกแล้ว
อย่าไปซีเรียส
เอาอีกเอาอีก
อืม
อย่า
เฮ้
เอ
ย
ขอร้อง
อ
เออ
ขอร้องกินฟรี
เอ
เอ
อ
เออมีเสียงว่ะ
อ
ฟรี
เอาละกิน
ฟร
เออี
กินกิน
กินกิน
ไอ้เกือบเฮ้ยเกือบเฮ้ย
กินกิน
โอ้
เกือบเฮ้ยเกือบเฮ้ย
กิน
ย
เกือบ
กิน
โอ้ยชนะแล้ว
ให้กิน
กันไม่ได้เลือกกันหรอก
มาเสีย
เออ